ถึงวัยก็คิดได้เอง เคยอยากเป็นคนรวย แต่เดี๋ยวนี้ แค่มีเงินใช้ตามสมควร ไม่มีหนี้สินก็พอแล้ว เคยอยากมีตำแหน่งสูงๆ แต่เดี๋ยวนี้ แค่มีอะไรให้ทำไม่เบื่อก็พอแล้ว เคยอยากกินหรูๆอร่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้กินแค่พออิ่มก็พอแล้ว เคยอยากเอาชนะใครๆ แต่เดี๋ยวนี้แค่ทำอะไรให้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ก็พอแล้ว เคยอยากมีสิ่งที่อวดคนอื่น แต่เดี๋ยวนี้แค่ผ่านไปแต่ละวันอย่างสงบก็พอแล้ว เคยอยากมีบ้านใหญ่ๆสวยๆ แต่เดี๋ยวนี้แค่มีที่พักเล็กๆสงบๆก็พอแล้ว เคยอยากไปท่องเที่ยวที่ไกลๆหรูๆ แต่เดี๋ยวนี้แค่ได้ออกไปพักผ่อนแถวนอกเมืองบ้างก็พอแล้ว เคยอยากให้คนชื่นชมนับหน้าถือตา แต่เดี๋ยวนี้แค่มีคนจำได้ก็พอแล้ว เคยอยากมีฝันสวยหรูดูดีมีอนาคต แต่เดี๋ยวนี้แค่ได้ตื่นทุกเช้าพร้อมลมหายใจที่ปกติก็พอแล้ว เคยอยากมีลูกน้องไว้ใช้งาน แต่เดี๋ยวนี้แค่มีอวัยวะครบและใช้งานได้ตามสมควรก็พอแล้ว เคยอยากมีรถยนต์หรูๆสมรรถนะสูงๆ แต่เดี๋ยวนี้แค่เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกปลอดภัยก็พอแล้ว เคยอยากมีที่ดินแปลงใหญ่ๆ แต่เดี๋ยวนี้แค่มีสวนเล็กๆไว้ปลูกต้นไม้ที่ริมระเบียงบ้านก็พอแล้ว เมื่อชีวิตคนเราได้เดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่ง ก็ไม่รู้จะอยากและกดดันตัวเองให้มีให้เป็นตามความอยากไปเพื่ออะไร ขอบคุณที่วันนี้ยังตื่นขึ้นมา แล้วยังมีลมหายใจก็พอแล้ว ขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจสูงวัย และภาพประกอบสวยๆจากร้านต้นไม้และใบผักจังหวัดสมุทรสงคราม หวังว่าเมื่อทุกท่านได้ฟังธรรมะเบิกบานใจที่นำมาแชร์ให้ฟังนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขจากการฟังธรรมะร่วมกันค่ะ เที่ยวทานธรรมขอขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ